เขาเคยบอกว่าแบบว่าถ่ายละครง่ายกว่าทำงาน
เหนื่อย ง่ายกว่าทำงานกับคุณซี
แต่กล้องเนี่ยจะสะกิดเสมอเวลาแบบเขาทะเลาะกันจริงทะเลาะกันจริงๆก็คือพอทะเลาะกันแม่งแบบทะเลาะแบบวูบวูบวูบแล้วแบบแม่งลงแบบภายใน5
คือเวลา
วินาทีแม่งดีกันแล้วแบบฮันนี่ อะไรกันวะ
พี่ซีก็เป็นคนง่ายๆ
อย่างที่พี่มี่บอก
เนี่ยมึงปลอมมึงปลอมอ่ะ
ตรงกันข้ามไปหมดอะค่ะมันยากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการบีบสคริปต์
เออ เออ
ใส่แล้วนะนี่ใส่แล้วนะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ไม่ว่าจะ
วายป่วงเขาเรียกวายป่วงปะ
เริ่มแล้วนะ
เพื่อนก็บอกว่าแล้วเพื่อนเขาถามแกว่าอะไร
ไปหยิบเบียร์มาเสียเพื่อนผมเงี้ย
ตอนนั้นพอมาทำงานแล้วเป็นไงมั่ง
เหนื่อยพี่เหนื่อยพี่
หมายว่าเหนื่อยกับคอนเทนต์
เหนื่อยกับพี่ครับเหนื่อยกับพี่ครับ ล้อเล่นล้อเล่น
ชักเลยฮะ
ชักเลย
โอเค นาว ยูซี เอมี่ นะครับ EP นี้ก็
ค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆเราก็ทำมา นาว ยูซี เอมี่ มาปีกว่าเนาะ
ค่ะ
มีความสุขนะก็ไม่คิด มีความสุขที่ได้แบบไม่น่าเชื่อว่าจะได้ทำกับเมียได้จริงๆอ่ะ
แล้วปกติไม่ทำกับเมียเหรอ
ก็เมียไม่ค่อยทำเมียบอกว่าเมนมาตลอดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ทำ
เมื่อไหร่จะเลิกพูดสักทีเมนเนี่ยฮะ
ปกติเราสองคนน่ะไม่เคยที่จะทำงานด้วยกันได้เลยนะ
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี
จะตบตีกัน แต่ว่ามันก็เลยต้องมีทีมงานเนี่ยคอยมาช่วยเบรกใช่ไหมล่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คือว่าจริงๆอยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆแฟนๆ
เออ
นาว ยูซี เอมี่ ที่
ค่ะ
ให้การต้อนรับเราเนาะแล้วก็ให้กำลังใจเรามาตลอดสิ่งที่ทำให้เรายังคงทำได้อยู่ทุกวันนี้ก็คือทุกกำลังใจนะก็วันนี้เราอยากจะขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆเลย
ใช่ เออ ใช่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเธอแล้วนะคะทุกคนเวลาเราไปไหนแล้วแบบคนทักว่าเฮ้ยดูพี่มี่กับพี่ซีนะยูซีมี่ชอบมากเลยตอนที่พี่มี่ถีบพี่ซีลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เย็นปะ อยากรู้ว่าเย็นไม่เย็นก็ลงไปสิ
ครั้งแรกนะเธอถีบฉันลงน้ำนะเธอเป็นคนถีบนะ
ใช่ที่เมืองกาญ
ใช่
เออ
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะก็ต้องถีบพี่มี่ลงอยู่แล้วเพราะมันน่าหมั่นไส้จริงๆ
<laughs> นั่นแหละก็คือเวลาไปไหนแล้วคนทักอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบเออชอบดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคโอเคเราก็เลยต้องฝืนด่าผัวไปจริงๆไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นคนดูชอบเราก็เลยเอาใจคนดูว่าแบบเออชอบไปด่าผัวโอเคมันต้องเป็นอย่างนี้
ชอบไหมถามจริงได้มาทำงานด้วยกันเนี่ย
เอาจริงๆก็คือไม่ชอบ
เขาเคยบอกว่าแบบว่าถ่ายละครง่ายกว่าทำงาน
เหนื่อย ง่ายกว่าทำงานกับคุณซีคือพี่ซีเขาก็เป็นคนเป๊ะแล้วเวลาเราทำงานด้วยอ่ะเราก็ค่อนข้างที่จะมีความเครียดอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะมีฉายานะในทีมแบบ
เออ ใส่ยาเลยนะ
หนูน้อยร้อยคอนเทนต์
เออเพราะ
เปลี่ยนคอนเทนต์ตลอดเวลา
คอนเทนต์เปลี่ยนตลอดเลยเราวันนี้จริงๆ EP นี้ก็ไม่มีทีมงานงงอะไรวะถ่ายอะไรวะกูก็งงเหมือนกันอะไรวะ
เออ
ใครเป็นใครบ้างเนี่ยใครเป็นใครบ้างเดี๋ยวแนะนำตัวเอง
อ่ะแนะนำตัว
คุณคือใคร
สวัสดีครับผมบอยครับ
เป็นตากล้องประจำที่มาด้วยตลอด
นี่ตากล้องประจำ
ทุกครั้งที่มาต้องเจออะไรที่แม่งลำบาก <laughs> อีก
อีกหนึ่งตากล้องคือ
พี่แก๊ป
ครับชื่อแก๊ปครับ
ครับผม
นี่ก็จะ
ก็
สองครับ
มาด้วยตลอด
แล้วท่านต่อไปนี่แหละฮะ
สวัสดีครับพี่โอ๊บนะคะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ผู้กำกับภาพดูทุกอย่างเป็นกรรมการระหว่างพี่มี่พี่ซีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ฝั่งมี่
ไม่เป็นไรหรอกอีกหนึ่งท่านเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด ในรายการนี้ คุณคือใคร
ชื่อปอค่ะ
อยู่ดีๆก็เป็นคนเรียบร้อย
ให้มันเรียบร้อยจังวะ
อยู่ดีๆก็เรียบร้อยคุณปอทำหน้าที่อะไรบ้าง
คือเป็นโปรดิวเซอร์เป็นครีเอทีฟเป็นทุกอย่างยกเว้นตัวเองอ่ะใช่เป็นไม่เป็นตัวเองอย่างเดียว
เป็นตัวที่จะต้องมาสู้รบกับพี่ซีทุก EP
ซึ่งจริงๆเรามีทีมงานมากกว่านี้วันนี้
ก็จะสลับหมุนเวียนกันมา
ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปแต่
แต่ที่เมนเนี่ยก็คือตรงนี้
จริงๆที่มันอยากจะขอบคุณมากที่สุดเลยคือถ้าไม่มีทีมงานเนาะมันก็ไม่มีเราสองคนจริงๆเพราะเราก็ไม่
อ๋อที่เรียก EP นี้ก็คือจะมาขอบคุณทีมงาน
ขอบคุณแหละว่าก็อยากจะบอกว่า50กว่า EP เนี่ยมาที่พี่โอ๊บก่อนพี่โอ๊บนี่คือ ผู้กำกับนะ
เออ
มาตั้งแต่ EP แรกเลย
เออ
พอไปถึงก็เราก็ถือ GoPro อันหนึ่ง
เมียไปเมาส์เดี๋ยวนี้นะมีแต่คนมาทักว่าได้ยินว่าพี่ซีเป็นคนง่ายๆเหรอคะแต่ไม่ได้ง่ายจริงๆอ่ะคือประชดผมอ่ะนึกออกไหม
ไปวันแรกเขาก็เขาก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่าเขาก็พูดของเขาไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
แต่ทำไปสักพักหนึ่งเขาก็แบบว่า
เข้าใจไหมเข้าใจพี่ปะ
ไม่นี่เหลืออย่างนี้อันนี้ก็โล่งๆ
โล่งแต่สีมันไม่ได้ไง
เขาไม่ได้จะเอาสีนี้เขาให้ดูแบบโอ้ยขำ
อ๋อ
เขาเป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเอง
แล้ว เออ
อันนี้คือพูดถึ
มึงเนี่ย
งซีศิวัฒน์นะที่เหมือนไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
พูดถึงซี
พูดถึงซีศิวัฒน์ว่า
เหมือนไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
พูดถึงซีมาให้ดู
แบบว่า เวลาขายอะไรเงี้ยแม่งฟังนะแต่แม่งไม่เอาอะ
เออ
แต่ว่าขอให้กูขายนะแต่ว่ากูฟังแต่กูไม่เอา
เออ เออเออเออ
แล้วพอไปเถียงอะไรเขานะเขาก็จะแบบเอาของเขาเว้ย
เออ เออเออ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเติมของเราหน่อยอันเนี้ยได้อันเนี้ยสอดแทรกอ่ะเขาจะยอมแต่อย่าไปแบบว่าพี่ซีต้องทำอย่างนี้นะ
เออ เออ เออเออเขารู้
ไม่ทำนะศิวัฒน์ไม่ได้นะ
ใช่
วิธีว่ะ
ใช่กับพี่เมีย
คนนี้ไม่มีอะไรนะ
แล้วเรื่องเยอะไหม
เรื่องเยอะนะเรื่องเมาส์เยอะมากเลย
ไม่
แต่เรื่องงานไม่ค่อยมี ไม่ก็เป็นคนแบบน่ารักเป็นนางเอกที่แบบเฮ้ยเข้าถึงง่ายแล้วแบบว่าเป็นคนจิตใจดี เลยทำให้มีเพื่อนเยอะเนี่ย
เขาดูแลทุกคน
ใช่
ยกเว้นผัว
กูไม่ดูแลมึงตรงไหนน่ะ จะเอายังไงฮะเขาพูดถึงเราอยู่
ชอบ EP ไหนชอบ EP ไหน
ชอบ EP ไหนชอบทุก EP แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น EP ที่แบบเหนื่อยที่สุดนี่คือแบบล่าสุดอะไปทำนาบ้านพี่ปอนที่ไปเกี่ยวข้าว
นี่พี่ไหนวะ ไปเกี่ยวข้าว
วันนั้นถ่าย2เทปไง
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ
น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย
ยังแต่งยังตึงตึงตันไม่ใช่
เธอไม่ควรจะแดงแล้วปะเธอเหมือนผีเลย
อันนี้แบบอย่าขัดขวางงานอาร์ตได้ไหมคือยูอ่ะคิดว่ามันไม่ได้แต่จริงๆแล้วคือมันได้ไอ้แม้มันได้ความม่วงเพราะว่าแดงผสมดำปุ๊บมันออกม่วงพี่การเนี่ยเอาจริงมันไม่มีความเป็นกวางเลยเหรอถามจริงมีความเป็นกวางไหม
นี่ ละ
ซึ่ง ตอนแรกเราวางแผนว่าจะไปถ่ายนาตอนเย็น
ใช่
แต่แบบรถเกี่ยวว่าไม่มารถเกี่ยวจะมาตอนเช้าโอ้โหแล้วแดดตอนเช้ากับท้องนา
ใช่เพราะเขาต้อง
เที่ยงนะเราเกี่ยวข้าวกันเที่ยง
เออ
ใช่
บ่ายอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ซึ่งคนอื่นเขาทำกันไหม
ไม่ทำกันไง
ไม่ทำไม่มีใครเขาทำ
อันนี้ทำให้เห็นถึงความเป็นดาราของทั้งคู่นะแบบแม่งสุดจริงๆอ่ะคือไม่มีดาราคู่ไหนที่แบบทนแดดได้ขนาดนี้คือเราแม่งเป็นทีมงานอ่ะ
อ๋อเออ เออเออเออ
ยังไปแอบหลบตามต้นไม้ได้ตอนถ่ายเงี้ยแต่นี่แบบแม่งสู้แดดทั้งคู่อ่ะ
เออเออ
กินใบกระท่อมเข้าไปไงมันก็เลยสู้ไง
เอ้ยเอ้ยจริง
กินเข้าไปเลยทั้งอันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอาไป ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
พอทำงานกันมามันปีกว่าแล้วเป็นไงบ้างพี่โอ๊ต
รู้สึกว่า
โอ้โห
สองคนนี้น่าแบบเป็นคู่ที่แบบเกิดมาเพื่อกันอ่ะ
จริงเหรอ
จริงคือเป็นคนแบบทะเลาะกันก็จริงนะทะเลาะกันชิบหายทะเลาะกันเสียงดัง
เออเออ เออ
ตากล้องเนี่ยจะสะกิดเสมอเวลาแบบเขาทะเลาะกันจริงพี่ว่าเขาตีกันจริงๆป่ะ พี่ว่าเขาตีกันจริงๆป่ะแบบเออแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ดีแป๊บนึงมึงไม่ต้องตกใจ
เออ
กู
ซึ่งมีตากล้องตกใจไหม
จริง
มี
นี่แรกๆนี้
มีทุกคน
บอย
คือถ้าอย่างเงี้ยคือไอ้ไม่ต่อเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีอ่ะ
อันนี้ถ้าไม่อยากทำก็ออกไปเลยปะ
ถ้าไม่ไปต่อนะคือไอ้เริ่มแบบหงุดหงิดแล้วอ่ะ
ไม่อยากทำก็ไปเลยปะ
คือตั้งแต่ตอนแรกแล้วไอ้ไม่ได้อยากจะทำเลยนะที่อยู่แบบเอา
ก็ไม่ต้องทำไม่อยากทำไม่ต้องทำออกเลย
ไอ้จำบอกทะเลาะกันเหรอวะ
เออ
เออ
ทีไอ้จำหน้าเหวอไปเลยแบบ
ยังจะถ่ายต่อไหมเอาไงดีพี่
เออ
มันไม่เข้าใจ
แต่คนอื่นอ่ะที่อยู่แล้วจะรู้แล้ว
ชินแล้ว
ปล่อยเดี๋ยวเขาทะเลาะแล้วเราเป็นยังไงนะคือเวลา
ก็คือพอทะเลาะกันแม่งแบบทะเลาะแบบวูบวูบวูบแล้วแบบแม่งลงแบบภายใน5 วินาทีแม่งดีกันแล้วแบบฮันนี่ อะไรกันวะ
คือเราอ่ะเป็นคู่ที่แบบ เรามีความคิดของตัวเองทั้งคู่
เออ
และอารมณ์ร้อนทั้งคู่
ใช่
พอพุ่งขึ้นเสร็จปุ๊บแต่เราอ่ะจะไม่ยอมเสียเวลากับอะไรที่มันไม่จำเป็นน่ะเรารู้สึกว่าโอเค
เออ เออคือโชคดีตรงเนี้ย
คือ
เออ
ตรงที่แบบ
เราก็จะแยกกันไปปุ๊บ ตั้งสติแล้วเราจะกลับมาคุยกัน
เออคือต้องแยกไปแป๊บหนึ่งอ่ะ
เออ
เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของเราสองคนที่เราอยู่ด้วยกันมานานไงมันก็เลยเป็นแบบนี้
เออ โกรธนานไม่ได้
ซึ่งเป็นข้อดีมากๆเลยที่เห็นแบบว่าเป็นแบบเออเนี่ยคู่เนี้ยแม่งอยู่ด้วยกันได้นานเพราะว่าแม่งเป็นอย่างเงี้ย
ไม่งั้นทำงาน อ่ะต่อไปปอ
นาวยูซีมี่ตอนนั้นเรามันเริ่มไงแล้ววะ
มันเริ่มจากถ่ายรายการเพลงเอกอยู่ดีๆเขาก็มาสะกิดบอกว่า พี่อยากทำ YouTube ว่ะ
เออ
อยากทำช่อง Channel YouTube ของตัวเองว่ะพี่ได้คอนเทนต์แล้วพี่จะทำกับพี่มี่เป็นแบบผัวเมียจิกกัดกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็มาช่วยกันตั้งชื่อนู่นนี่นั่นอ่ะก็ได้เป็นนาวยูซีมี่มา
ตอนที่รู้ว่าจะต้องมาทำงานกับพี่มี่ด้วยตอนนั้นเป็นไง
ตอนแรกอ่ะไม่คิดว่าจะทำได้เพราะเนี่ยเป็นคนทีวีใช่ไหมก็แบบว่าออนไลน์มันจะยังคุยกับพี่โอ๊คออนไลน์มันจะยังไงมันจะอะไรทุกคนก็แบบแล้วพี่ซีก็จะคอยบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันทีวีไปอันนี้อะไรก็
เออ เออ มันจะเป็นยังไง เออก็อยากเรียว
ดูกันอ่ะ มันถ้าถามถึงรายการมันท้าทายแล้วก็ รู้สึกภูมิใจที่แบบโหยอดวิวก็โอเคแล้วไปไหนแบบเวลาไปไหนใช่ไหมพ่อค้าแม่ค้าทักเงี้ย
คนทักใช่ไหม เออ
ทักแบบเฮ้ยนี่ใช่ นาว ยูซีมี่ หรือเปล่าเงี้ยมันก็ภูมิใจไงแบบเอ้ยรายการก็คือถือว่าประสบความสำเร็จแหละเพราะเอาตรงๆแบบดารามาทำ
เออ
YouTube อ่ะมันก
มันก็ไม่ใช่จะได้หม็ด
ไม่ใช่แนวอันนี้คือความรู้สึก
กับนาวยูซีมี่
ดีใจภูมิใจค่ะ
กับนาวซีมี่
อ๋อ
อันนั้นพูดถึงนาวซีมี่นะ
เออ
ทีนี้พูดถึงพี่แล้ว
เออทำงานกับพี่ซีเป็นไงบ้าง
พูดถึงพี่แล้ว ทำงานกับพี่คือเป็นไง
คือพี่ซีก็เป็นคนง่ายๆอย่างที่บอก
อย่างที่พี่มี่บอก
เนี่ยมึงปลอม อ่ะมึงเอาแบบความเป็นจริง
ให้เขาพูดก่อน
ตรงกันข้ามไปหมดอะค่ะมันยากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการบีบสคริปต์
เออ เออ
ใส่แล้วนะนี่ใส่แล้วนะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ไม่ว่าพูดซ้ายพี่ซีเอาขวาพูดขวาพี่ซีเอาซ้ายแต่พี่ซีไม่คิดนะ
เออ เออ
จะเอาตรงข้ามไว้ก่อน
เออใช่
แต่ว่าตลกสนิทกันอะไรอย่างนี้
เออ
บอยมาทำ EP ไหนจำได้ปะ
เป็น EP ที่ไปตลาดแล้วก็ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์
EP 3เลยนะคนดูเยอะที่สุดเลยนะตอนนั้นน่ะ
อ๋อพ่อบอยเองเหรอ
เพราะบอย
3 ล้านกว่าวิวนะ
3 ล้านกว่าวิวนะ
เป็นเพราะบอยพอบอยมาปั๊บเนี่ยคนดูเยอะมากเลย
เออ
ตอนนั้นพอมาทำงานแล้วเป็นไงมั่ง
เหนื่อยพี่เหนื่อยพี่
เหนื่อยยังไงเหนื่อยกับการทำงานหมายว่าเหนื่อยกับคอนเทนต์
เหนื่อยกับพี่ครับเหนื่อยกับพี่ครับ ล้อเล่นล้อเล่น
ชอบ EP ไหนมากสุด
ไปกาญ
ไป
ไปเมืองกาญอ๋อ
ไปนี่ใช่ไหมแพ้ใช่ไหม
เพราะมันสนุกเหรอ
เพราะว่าเมา
โอ้โหอีนี่นะกินเหล้าแบบน่ากลัวมากแต่มันทำงานได้นะเว้ย
ฉันก็ทำได้ฉันก็น่าอยู่กับพลอย
ถามจริงชอบเพราะ
ก็มันผมชอบการท่องเที่ยว
มันดีนะ
สนุก
พี่แก๊ปอะ
พี่แก๊ป
มา EP ไหน EP แรก
ผมมาโผล่ตอน EP 5 มาถ่าย Merry Christmas มั้งรู้สึกว่าจะจัดพวกต้นสนที่ทำ
อ๋อต้นคริสต์มาสที่
ของร่วงแตก
มาต้นคริสต์มาส
บ้าน
ใช่ครับ
ตอนที่รู้ว่าจะต้องมาทำนาวซีมี่ตอนนั้นเป็นไง
ก็งงๆว่ารายการอะไรแบบ
ว่างานอะไรกันอะไรวะ
ใช่ว่ามันโผล่มาในบอร์ดก็แบบนายยูซีมีที่แบบว่าเป็นอะไรที่
เออใช่
เป็นหนัง
มายากลผมว่า
อ๋อหนัง
หนังไง
ใช่ผมนึกใช่ผมนึกถึงเขาเขียนอย่างนั้นมาไงว่าซี
กูจะได้ทำงานกับดาราฮอลลีวูดเหรอ คุณก็ได้ทำงานกับดาราฮอลลีวูดนะแต่เป็นฮอลลีวูดรัชดา
ใช่
คนละฮอลลีวูดกัน วันนั้นพอมาแล้วเป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นไง
ไฟอ่ะทีหลังเลยแขวนให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
ไฟก่อนดิ
ฉันเนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนทำมาก่อนแกไม่รู้เรื่อง
ก็ไม่รู้จริงอ่ะอันนั้นทำเองเลยทำเองเลย
คือมันแขวน ไม่ได้ก็ช่วยกัน
วายป่วงเขาเรียกวายป่วงว่ะ ต้องปรับให้ทันอ่ะอยู่ดีปุบปรับใส่นู่นนั่นนี่ผมก็ record ได้ก็ record
อ๋อคือเราจะไม่มีการเรียกว่าเดี๋ยวจะถ่ายนี่นะใช่พี่มีพี่ซีนึกอยากทำอะไรทำอะไรเงี้ย
ใช่อยากทำอะไรก็ทำทำเลยอยู่ดีไม่มีใครรู้เลยนะ
ตอนนั้นผัวเมียตีกันไหม
เริ่มแล้วนะผมว่าเพื่อนอีกสองคนว่าเอ๊ะน่าจะอย่างนี้ละมั้งก็บอกเงี้ย
เพื่อนก็บอกว่าแล้วเพื่อนเขาถามแกว่าอะไร
ไปหยิบเบียร์มาเสียเพื่อนบอกเงี้ย
คือผมมาพูดเลยผมมันเป็นคนหัวดื้อพูดจริงๆ
โอ้มาก
อันนี้ยอมรับเลย แต่ หัวดื้อเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่ฟังใครนะไม่ใช่นะฟังนะ
ตั้งแต่เล่นละคร
ใช่ตั้งแต่เล่นละครแล้ว
ถ้าคุณไม่แน่จริง
เออ
คุณเอาพี่ซีไม่อยู่เพราะว่าไม่ใช่เขาไม่ฟังนะถ้าคุณมีเหตุผลมากพอได้แต่ถ้าคุณอยู่ๆมาแบบว่าเอ้ยพี่ซีจากจุดนี้ให้เดินไปตรงนั้นเนี่ยแล้วพี่ซีก็แบบอ่ะแล้วทำไมต้องเดินอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
อืม อืม เดินไปเพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไรเพราะว่ามันอารมณ์มันเป็นอย่างนี้เราเลยไม่อยากจะอยู่ตรงนี้
ใช่ ต้องอธิบาย คือทำงานกับผมอ่ะคือผมเป็นคน
คุณภูมิใจไหมเนี่ย
ไม่ได้ภูมิใจแค่อธิบายให้ฟังว่ายอมรับว่าตัวเองเป็นคนหัวดื้อจริงๆแต่สองผมเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรถ้าแนวคิดที่แตกต่างกันก็ต้องโน้มน้าว
ใช
ต้องอธิบายให้ผม่เข้าใจ
อัดรายการทีนึงอ่ะ ต้องไปแบบเกลี้ยกล่อมอ่ะแล้วทำไมพี่ต้องทำอ่ะคืองี้พี่ซีมันอย่างนี้กว่าจะได้อัดแต่ละเทปนะ
แต่พี่โอ๊คก็เป็น
แล้วคิดดูเป็นเมียมากี่ปี
แต่พี่โอ๊คก็เป็นอย่างนั้นก็ทุกคนก็อธิบายพอเข้าใจปุ๊บก็อ๋อโอเคพอฟังแล้วเข้าใจก็ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้ารู้วิธี
แต่พวกเราเข้าใจไงแต่บางทีถ้าทำกับคนอื่นเขาจะแบบ
อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ
ก็ไม่เป็นไรก็เรื่องของมึงไง เรื่องของมึง มึงก็จะถ้าพวกนี้เข้าใจได้มึงเดี๋ยวมึงก็จะเข้าใจเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะรู้ว่าผมอ่ะไม่ได้ทำเพราะว่าตั้งใจที่จะ หักหน้าใครอะไรเงี้ยมันคือไปที่เนื้องานโดยเฉพาะเลย
คือ เขาดูงานของเขา
อันนี้ EP อะไรอ่ะ
คนทำงานน่ะมันก็จะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันสิ่งสำคัญคือเรายอมรับซึ่งกันและกันแล้วก็ให้อภัยกันแล้วก็ move on แล้วก็ไปต่อแล้วก็ทำงานน่ะเราก็ไปที่เรื่องทำงานเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าที่วันนี้มานั่งคุยกับทีมงานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเดินทางมาถึงวันนี้ได้เลยถ้าไม่มีทีมงานที่อยู่กับเราวันนี้ก็เลยอยากที่จะ
ใช่
มอบ
บ้านและที่ดิน
โบนัส พิเศษให้กับทีมงานในวันนี้ เพราะฉะนั้นจะมอบโบนัสให้มันก็ดูง่ายเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีซองให้คุณจับมีทั้งหมด4ซองด้วยกันเพราะว่าคุณมี1 2 3 4ไอ้ใครที่ไม่มาวันนี้ถือว่าซวยไป
เออ
นะฮะ เพราะฉะนั้น
ไม่มีฝากอะไรไป
ในนี้จะมี1ซองเท่านั้นที่มีรางวัลใหญ่ในที่นี้อ่ะถือว่าเป็นโบนัสพิเศษมอบให้คุณดวงใครดวงมันโอ้ยมึงวางกล้อง ไหว้เลยฮะขอบุญขออะไรที่ทำอะไรมา ขอให้โชคดีครับพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อม
พร้อมฮะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
2 3 หยิบเลยขอให้โชคดี
ไหนวะ
ดวงอยู่แล้วอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอ่ะโอเค
ของดี
มึงจะหาอะไรมันมีอยู่แค่นี้ มันมีอยู่แค่นี้
ไม่กว่าจะได้อะไรจากพี่ซีมันยากจังเลยวะ
เอาเฮ้ย
บอยครับหมายเลขอะไร
สี่อะ
ดูขอดู
สี่
ขอแรกกูอยากได้เบอร์นี้
นี่ หมายเลข4นะฮะ
เอาคุยกันเอง
ต่อไปครับไปที่แก๊ป
ๆจับสุดท้ายจะหมายเลขหนึ่งครับผม
โอเคนะฮะหมายเลข1นะครับ
number two ฮะ
พี่โอ๊คฮะ
number two
หมายเลข2และไปที่ปอ
สาม
หมายเลข3เอาละบอยก่อนเลยแกะเลยครับว่าได้อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ทีได้ทีได้ทีได้
ชักออกมาชักออกมาเลยชักมาเลย ชักเลยฮะ
ชักเลย
ชักเลยฮะ นับก่อน
อย่างหมา
นับก่อนนะ เท่าไหร่ฮะ 10,000 บาท มาที่ปอต่อเลยฮะ ปอหมายเลขอะไร
หมายเลข3
หมายเลข3อ้าวช้าๆค่อยๆนับฮะ
7 8 9 10
10 10,000 บาท 1 2 3ชักออกมาทั้งคู่ฮะ
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้แก๊ปมึงเหมือนได้เยอะเลย
1 2 3
นับ
4 5 6 7 8 9 10
5 6 7 8 9 10 เฮ้ย
20,000 บาทโอ้โชคดีมากเลย โอ้โห
สุดท้าย
ไม่น่าเชื่อบอกแล้วมากับดวงมากับดวงนะ20,000 บาทเลยยังไม่จบนะจ๊ะ
ทำไมจ๊ะ
คิดว่าฉันจะให้แค่นี้เหรอ
ให้อะไรอีกจ๊ะ
เรามีผู้สนับสนุนใจดีมาตลอดตั้งแต่
ค่ะ
EP แรกจนถึงปัจจุบันนี้ยังคงถือว่าเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรา
ใครเหรอใครเหรอ
โจยน่าพลัสนะครับนะฮะเรามอง
นี่ค่ะ ทำให้เราแบบมีผิวหน้าอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็หน้าแบบสดใสถึงแม้ว่าเราจะไปถ่าย
ถูกต้อง
EP ไหนเราออกไปแบบด้วยความลำบากเหนื่อยล้ายังไงกลับมาเราก็ยังคงต้องบำรุงหน้าอยู่ดีนะคะ
เอ๊ะปีใหม่นี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยคืออะไร
มีแน่นอนนะคะอันนี้เซตแบบนี้นะคะแกะออกมาปึ๊บนะคะ
อุ้ยสวยอะ
นี่ข้างในคือจะมี2กระปุกซึ่งเซตนี้เป็น limited set เลยก็คือเปิดมาปุ๊บมันไม่ใช่แบบกระปุกแบบเล็กๆที่เขาให้กันนะที่แบบนึกออกไหมแกะออกมาแล้วแบบเล็กๆอันนี้คือแบบเป็นไซส์จริงคือ 50 ml คือกระปุกใหญ่แบบนี้ซึ่งปกติราคามันก็คือแบบ 2,000 กว่าเซตนี้นะคะ 1,790 บาท
ให้2กระปุกเลย
2กระปุกมาเซตแบบนี้เซตมันดูดีมากเธอสามารถที่จะแบบมอบเป็นของขวัญหรือว่าซื้อตุนเองก็ได้เพราะว่าปกติเราก็ใช้อยู่แล้ว
บอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือ limited edition นะจ๊ะ
ใช่จ้ะก็คือจะ
มีครั้งเดียวช่วงปีใหม่
มีครั้งเดียวมีครั้งเดียวก็จะมีจนถึงประมาณกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นต้องรีบ
สามารถสั่งได้นะตอนนี้เลย
สั่งเลยนะคะ
รีบนะครับ
คือถ้าอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโจเลน่าพลัสสามารถที่จะ Google ไปนะคะครีมรกแกะเอมี่นะคะหรือว่าถ้าสนใจจะซื้อเลยไม่แบบว่าลังเลอะไรทั้งสิ้นก็ add ไลน์ไปเลยนะคะ @jolena plus ก็คือเราไม่ได้จะให้กับคุณผู้ชมอย่างเดียว เราจะแจกเป็นของขวัญปีใหม่ด้วย
ให้ทีมงานไปด้วยนะครับมอบให้เลยเอาไปมอบให้เลยมอบให้เลย
ไปให้เมียที่บ้านด้วยให้เมียที่บ้าน
โอเคโอเคขอบคุณ EP นี้ใจปั้มเอมี่ซีนะครับมอบโบนัสให้กับทีมงานแล้วขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ทุกกำลังใจที่มอบให้กับพวกเรานะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ต่อไปด้วยนะครับแล้วติดตาม
ครับ
EP หน้ามีอะไรสนุกๆแน่นอนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เย้